ก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ กร TV กันอีกแล้ว แต่ตรงนี้อาจจะก็ครับวันนี้ครับจะมาเล่นเกมนารูโตะครับ mod pack ปิดตำนานวายุสลาตันนั่นเอง mod นี้สวยมากครับ ผมก็ว่าลงได้ดี ครับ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  เนี่ย วันนี้ลงได้ดีถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอ นี่ ฟับฟับ ฟับฟับ เนี่ยบอสก่อนนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยซาสึเกะเฮ้ยซาสึเกะภาคครับ นี่สวยด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราไป Oh no! นี่ ภาคนี้ นี่ภาคนี้ มันภาคหนึ่ง ไฟฟ้า อยู่ตรงนี้ครับโคตรสวยเอาชัวมาคิดดู ก็ครับ มันอยู่ในวันนี้ นี่ภาคนี้ เอาเอาแม่งเขียดทองด้วยอีบีทองหรือเปล่าวะ นี่ อินนั่นก็จำไม่ได้ เนี่ยมันสมตัวก็จะมีแค่นี้ครับ เป็น skin ถ้า skin มันจะแจกแค่แบบไม่กี่ตัวจับหมามันจะแจกแบบ skin ตัวครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ชื่อว่า ว่า โคตร เอา ไม่ได้วะ แล้วทีนี้เรา ชอบเล่นซาสึเกะภาคนี้ครับผมเล่นประจำเลยคิดดู
กุ้งได้ใหญ่ไว้น่ะ
สกับพา อาชีครับ ไว้ one two อ๋อตัวนี้สวยมากครับไม่มีตรงไหนผิดอ่ะคิดดูครับ จากเทียมดีมาก ถ้าแหลกขออภัยด้วย กาครับ
แข็งเองกำลังมาใส่
ท่านผู้ชมไหมทำไมผมชอบเป็นเนี่ย
ให้เห็นแก้วนั้นไปไหนแก้วสีบัว
ขอ พูดก่อนได้ไหม เนี่ยทำไมผมชอบแบบนี้ เนี่ยก็คือ
ต้นไม้ตู้ไม่ลองทำ
แอปอัดที่ผมไม่มี
มันก็เดินมาลองทำ
ไอ้ ว่ามันหายครับก็เลยต้องทำประจำทุกครั้งครับ มืดไฟไฟเผาไหม้บุ้งคาถาไฟ ครับ เทวีสุริยา เสร็จคาชีเสร็จเสร็จโอ้
ต้องใช้รถติดนอน
อันนี้คือแจกนะครับโอ้โห แจกแค่มอนะครับตัวเกมเคยแจกไปแล้ว โอ้ คาถาไฟ ลูกบอลเพลิงไฟยักษ์ นี่ เลย นี่มันต้องมีอีกคน นี่ไอตัวนี้ครับ นี่ก็จะเป็นภาคนี้ครับภาคตำนานวายุสลาตันนะครับ อันนี้ก็ภาคตำนานวายุสลาตันหมดเลยครับทุกตัวเป็นภาคตำนานวายุสลาตันหมดเลยครับ พอ พอ พอดก่อน ก่อนครับเห็นตัวนี้ไหมครับ เนี่ยที่ผมกดปิดกดไปกดมาครับ เนี่ย เป็นอันที่ผมลงไว้แล้วนะครับก็คือแอปที่ผมลงไว้แล้วนะครับแบบผมไม่รู้วิธีบันทึกใส่ YouTube ครับผมก็เลยแบบเอาแบบ เนี่ยครับแอปแอปลงมาแล้วก็มาบันทึกในนี้ครับ ไม่รู้วิธีบันทึกครับก็เลย <laughs> มาเศร้าเกิน <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มอสนี่ครับผมแจกจริงนะครับไม่ได้แจกปลอมครับ บายแล้ว เฮ้ยไปดิไปไปไป